สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ GearSnap ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับโลกแห่งยนตรกรรมอย่างลึกซึ้ง ทั้งรถใหม่รถแรงรถครอบครัวและรถที่หายากพร้อมถ่ายทอดทุกมุมมองให้ครบทุกองศา และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งใน SUV ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตลาดอเมริกาเหนือมาอย่างยาวนาน กับ Honda Pilot ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่หมดจดเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น และสมรรถนะที่เหนือระดับพร้อมตอบโจทย์ทุกการเดินทางของครอบครัวยุคใหม่ Honda Pilot Generation ใหม่นี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อเป็น SUV ขนาดกลางที่มีความสามารถรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางท่องเที่ยวหรือแม้แต่การลุยเส้นทางออฟโรดเบาๆ ก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจด้วยดีไซน์ภายนอกที่เน้นความบึกบึน และโครงสร้างที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น เส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้ดุดันแต่ยังคงความสง่างามตามสไตล์ Honda ชุดกระจังหน้าแบบใหม่พร้อมไฟหน้าแบบ full แอล อี ดี ที่ดูเฉียบคมเพิ่มความล้ำสมัยให้กับตัวรถอย่างเห็นได้ชัด มิติตัวรถถูกปรับให้ใหญ่และกว้างขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสาร โดยเฉพาะผู้โดยสารแถวที่ สาม ที่ตอนนี้สามารถนั่งได้สะดวกสบายมากขึ้น ไม่อึดอัดเหมือนรุ่นเก่าประตูท้ายเป็นแบบไฟฟ้าพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติแบบแฮนด์ฟรี เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ใต้ฝากระโปรง Honda Pilot สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตรแบบ DOHCI VTEC ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้าแรงบิดราว สามร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ให้การตอบสนองที่ลื่นไหลและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบล้อหน้า เอฟ ดับเบิลยู ดี และขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ใช้เทคโนโลยี ไอ วี ที เอ็ม สี่ ที เอ็ม พร้อมโหมดการขับขี่แบบพิเศษสำหรับสภาพถนนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Normal Sport Eco Snow Sand Mud และ Trail เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพเส้นทาง ในด้านช่วงล่าง Honda Pilot สองพันยี่สิบหก มีการปรับเซตให้รองรับน้ำหนักได้ดีขึ้น ขับนุ่มเงียบแต่ยังคงให้การควบคุมที่มั่นคงแม้ในความเร็วสูง เสริมด้วยระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ปลอดภัยในการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารเราจะพบกับการออกแบบที่เน้นความโปร่งโล่งและหรูหรา ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศในเบาะคู่หน้า แถวที่ สอง สามารถเลือกแบบเบาะแยกกัปตันซีทอ หรือเบาะยาวแบบ สาม ที่นั่งพร้อมช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี และแอร์แยกโซนแบบไตรโซน หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับระบบ Honda Connect รุ่นล่าสุดพร้อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจัดเต็มจาก Bose มากถึง สิบสอง ลำโพงให้เสียงกระหึ่มรอบคันพ่วงด้วยระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย และจุดเสียบปลั๊ก หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ สำหรับชาร์จโน้ตบุ๊กหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ ได้โดยตรง ระบบความปลอดภัยเป็นอีกจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ Honda Sensing เวอร์ชันใหม่ล่าสุดมาพร้อมฟีเจอร์อัจฉริยะครบครัน ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถเมื่อเปลี่ยนเลนโดยไม่ตั้งใจ ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่ในเมืองเป็นเรื่องง่าย และการเดินทางใกล้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่โดนใจครอบครัวยุคใหม่คือ ระบบ Cabin Talk ที เอ็ม ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถพูดกับผู้โดยสารแถวหลังผ่านไมโครโฟนและลำโพงในห้องโดยสารโดยไม่ต้องหันหลัง หรือพูดเสียงดังเพิ่มความสะดวกในการสื่อสารในระหว่างการเดินทาง นอกจากนี้ Honda Pilot สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจถึงความสะดวกในการขนของ โดยเบาะหลังสามารถพับราบได้หมด ทำให้ได้พื้นที่บรรทุกสัมภาระที่ใหญ่ขึ้น รองรับการเดินทางแบบครอบครัวใหญ่ได้อย่างสบาย โดยรวมแล้ว Honda Pilot สองพันยี่สิบหก คือ SUV สำหรับครอบครัวที่มีความครบเครื่องในทุกด้าน ทั้งความสวยงามทันสมัยสมรรถนะที่ไว้ใจได้ และความปลอดภัยที่เป็นมาตรฐานระดับสูง เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและเดินทางไกลอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหา SUV ขนาดกลางถึงใหญ่ที่นั่งได้ เจ็ดถึงแปด คนขับดีออปชั่นแน่น และชื่อเสียงเรื่องความทนทานระดับโลก Honda Pilot ปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณควรพิจารณา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง GearSnap ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ที่น่าสนใจในอนาคต แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ